ในกรณีที่ผมถ่ายภาพของผมมา 1 ภาพอะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมถ่ายภาพแบบขึ้นมา 1 คน 1 ภาพแล้วผมเอามาดูแล้วพบว่าผมอยากจะแก้ไขโพสต์นั้น โดยที่ผมไม่ต้องการจะไปถ่ายภาพใหม่ เพราะว่าตัวแบบกลับบ้านไปแล้ว ผมสามารถทำได้ไหมนะครับทำได้ครับ ถ้าทำไม่ได้คงไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้นะครับทำได้ครับ จากภาพอย่างเงี้ยเนี่ย เราสามารถแก้ไขเปลี่ยนโพสต์ของภาพให้เป็นอย่างเงี้ย ง่ายๆในโปรแกรม Photoshop ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PhotoHackz นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนใช้เครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงแก้ไขโพสต์หรือว่าท่าทางของภาพนะครับ ซึ่งเครื่องมือที่ว่าเนี่ยเขาเรียกว่า Puppet Warp Tool นะครับ มันเป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างจะใช้งานง่าย แล้วก็ มีความยืดหยุ่นค่อนข้างจะสูงนะครับ สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเปลี่ยนแปลงโพสต์ของภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะครับ ตัว Puppet Warp เนี่ยมันจะมีลักษณะการทำงานเหมือนเรา ดัด ตัวตุ๊กตาของเราเลยครับ ปรับตรงไหนมันก็เปลี่ยนตรงนั้นได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู technic กันนะครับ ว่าการใช้เครื่องมือ Puppet Warp ให้มันมีประสิทธิภาพที่สุดใน Photoshop เนี่ยทำได้ยังไง เข้ามาใน Photoshop กันนะครับ อันนี้เป็นภาพที่เตรียมไว้นะครับ อันดับแรกเครื่องมือ Puppet Warp เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยครับ ไปที่ Edit แล้วก็จะเห็นคำว่า Puppet Warp ตรงเนี้ยนะครับ แต่มันจะเป็นสีเทาเนื่องจากว่าตัว layer ตรงนี้มันยังถูกล็อกอยู่ตัว layer background ตรงนี้นะครับ มันถูกล็อกอยู่ทำให้ Puppet Warp ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เราสามารถใช้งานเครื่องมือ Puppet Warp ได้ง่ายๆนะครับ โดยการเราปลดล็อกตัวนี้หรือว่า Copy Layer ขึ้นมาใหม่1 layer นะครับ ผมจะทำการ Copy Layer ใหม่ขึ้นมา1 layer นะครับ ก็คลิกนะครับ คลิกค้างไว้แล้วก็ลากไปปล่อยที่ตรงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกับบวกตรงนี้นะครับ หรือว่ากด Ctrl หรือว่า Command J ก็ได้นะครับ เราก็ได้ layer ที่ชื่อว่า background copy ขึ้นมานะครับ ส่วน layer background เนี่ยเก็บไว้เป็น backup ในกรณีที่เรา ทำภาพเสียอะไรเงี้ยครับ เก็บไว้ก็ปิดตาไว้นะครับ การใช้เครื่องมือ Puppet Warp ในการแก้ไขโพสต์ของภาพนะครับ ผมทำให้ดู ไปที่ Edit แล้วก็เลือก Puppet Warp ตรงนี้นะครับ หลังจากเรียกเครื่องมือ Puppet Warp ขึ้นมานะครับ เราจะเห็นกริดเต็มภาพเลยนะครับ แล้วตัวเมาส์มันจะเปลี่ยนเป็นลักษณะคล้ายๆกับหมุดนะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายบวก วิธีการใช้งานก็คือเราไปคลิกในตำแหน่งภาพที่เราอยากจะแก้ไข1ทีคลิก นะครับ คลิก1ทีเราก็จะเห็นตุ่มขึ้นมา1ตุ่มแล้ว แล้วก็คลิกอีกตุ่มหนึ่งนะครับ ตัวตุ่มที่เกิดขึ้นตรงนี้ คลิกตรงไหนก็จะเกิดตุ่มตรงนั้น ตัวตุ่มที่เกิดขึ้นตรงนี้จะเอาไว้ใช้ในการเปลี่ยนท่าเปลี่ยนโพสต์ของภาพนะครับ เมื่อสมมุติว่าผมปัก3ตุ่มแล้วเนี่ย ผมไปคลิกที่ตุ่มนี้แล้วผมคลิก เราก็จะตัวภาพเนี่ยมันก็จะถูกยืดถูกหดแล้ว แต่ ในการที่เราจะเปลี่ยนท่าทางของคนเนี่ยนะครับ เราไม่สามารถจะใช้ Puppet Warp เพียวๆได้ เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าตัว Puppet Warp มันจะทำกับทั้ง layer เนี่ยนะครับ layer Background ซึ่งตัว layer Background เนี่ยนะครับ มันมีฉากหลังด้วยนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการแยกตัวแบบกับฉากหลังออกมาก่อนนะครับ ผม cancel คลิกที่ตรงนี้1ที วิธีการแยกตัวแบบออกจากฉากหลังเนี่ยมันก็คือการ die cut นั่นเองนะครับ มันมีหลากหลายวิธีมากเลยสำหรับการ die cut นะครับ วันนี้ผมจะมาใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Object Selection Tool ตัวนี้นะครับ Object Selection Tool คลิกค้างไว้หรือว่ากด Hotkey W ก็ได้ ตัว Object Selection Tool เนี่ยเป็นเครื่องมือที่เอาไว้เลือกตัวแบบหรือว่าจุดสนใจในภาพนะครับ เลือกเสร็จปุ๊บ นะครับ แล้วเราก็มาทำการตีกรอบเพื่อที่จะล้อม Object หรือว่าจุดสนใจของภาพเรานะครับ ตีกรอบที่จะล้อม แล้วก็ปล่อยนะครับ มันก็จะได้ตัว selection แบบหยาบๆขึ้นมาแล้วนะครับ กด Z zoom เข้าไปดู เมื่อซูมเข้าไปดูใกล้ๆเราจะพบว่า selection เนี่ยมันยังไม่ครบนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ถูกเลือก ตรงนี้ก็ยังเลือกไม่ครบ เราก็ใช้ object selection เนี่ยนะครับในการเลือกเพิ่มคลิกเข้ามานะครับ และมาดูที่โหมดตรงนี้ ให้เลือกเป็น Lasso Tool นะครับ Lasso Tool มันจะเป็นเครื่องมือคล้ายๆกับ Freehand เอาไว้ใช้ในการเลือกนะครับ โดยการเลือกเพิ่มก็ให้กด Shift ค้างไว้ มันจะมีเครื่องหมายบวกเพิ่มขึ้นมา เห็นไหมครับ แล้วเราก็ไปวง Freehand เพิ่มในตำแหน่งที่เราอยากจะ ให้ตัวโปรแกรมมันช่วยเลือกเพิ่มนะครับ วงเข้ามา ถ้ามันเกินขึ้นมาให้กด Option หรือว่า Alt ค้างไว้นะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบ เห็นไหมครับ แล้วเราก็วงเพิ่ม ตรงนี้ก็กด Shift ค้างไว้ ค่อยๆ ครับตรงนี้ก็กด Option หรือว่า Alt ค้างไว้ โดยที่เราจะทำการเลื่อนภาพนะครับ เมื่อกี้ผมทำการเลื่อนภาพก็กด Space Bar ค้างไว้นะครับ เมาส์จะเปลี่ยนเป็นรูปมือนะครับ เราก็เลื่อน คลิกค้างแล้วก็เลื่อนได้นะครับ แล้วก็ กด Shift นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าจะเลือกเพิ่มเนี่ยกด Shift กดผิดนะครับ ต้องกด Option นะครับ หรือว่า Alt เพราะว่าผมจะลบออก ลบออกนะครับ ตรงนี้ก็จะลบออกก็กด Option หรือว่า Alt ค้างไว้ วิธีเลือกก็คือให้เลือกคลุม พื้นที่ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ ดูให้ดีๆ อันนี้กด Shift ตรงเท้านี่ก็ เพิ่มมาหน่อย ตรง นี้ตรงส้น ส่วนตรงเส้นผมตรงนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ปล่อยไว้อย่างนี้ เดี๋ยวเราจะไปใช้เครื่องมือ Select and Mask ตรงนี้ครับ อยู่ที่ตัว Object Selection Tool นะครับ ให้ไปเลือกที่ Select and Mask หรือว่าถ้าใครอยู่ที่เครื่องมืออื่นเนี่ย ให้ไปที่ Select แล้วเลือก Select and Mask นะครับ เหมือนกัน คลิกเข้ามา ตัว Select and Mask นะครับ เป็นตัวเครื่องมือที่เอาไว้ใช้ทำให้ตัวพื้นที่ที่เรา die cut เนี่ยมันดู smooth มันดูนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเราคลิกตรงนี้นะครับ ตรงคำว่า View เราสามารถเลือก Overlay เพื่อที่จะให้เห็นส่วนที่ถูก die cut ได้นะครับ ส่วนภาพเนี่ยค่อนข้างจะ smooth ละนะครับ เราก็มาปรับแก้นิดหน่อย โดยเราปรับตัว smooth ตรงนี้นะครับ กับตัว feather เพื่อที่จะทำให้ตัวขอบภาพเนี่ยมัน smooth มากยิ่งขึ้น ส่วนตัวผมให้ไปใช้เครื่องมือ Refine Edge Brush Tool นะครับ แล้วก็ปรับขนาดของแปรงให้มันมีขนาด เล็กๆนะครับ ใน Windows กด Alt คลิกขวาเลื่อนเมาส์ซ้ายขวานะครับ ถ้าใน Mac กด Control Option เลื่อนเมาส์ซ้ายขวา เป็นการปรับขนาดของ brush แล้วเราก็มาไล่ ระบายตรงขอบนะครับ ระบายเบาๆตรงขอบ ตรงส่วนที่เราคิดว่ามันยังไม่เนียน นะครับ เนี่ยตรงขอบผมเนี่ยตัวเครื่องมือ Refine Edge Brush Tool เนี่ยทำงานได้ดีเลยล่ะ ส่วนตรงนี้นะครับ มันใช้ Refine Edge Brush Tool ไม่ได้ก็ใช้ตัว brush ธรรมดา คลิกไปที่ตัว brush แล้วก็ซูมกด Z ค้างไว้นะครับ ซูม แล้วก็มานั่งระบาย นี้ผมเลือกเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างโอเคแล้วนะครับ หลังจากนั้นลงมาที่ output นะครับ output คือหลังจาก die cut แล้วเนี่ย เราจะทำไงกับภาพนี้นะครับ เราจะ output คือจะเอาภาพนี้ออกมายังไง เป็น selection เป็น layer mask เป็น new layer หรือว่าเป็น new layer with layer mask นะครับ ผมจะทำออกมาเป็น new layer เลยนะครับ เลือกตรงนี้เป็น new layer แล้วกดโอเค ตัวภาพตรงนี้จะถูกแยกออกมาจากฉากหลังแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ภาพตัวแบบถูกแยกออกจากฉากหลังแล้ว และให้ปิดตาไว้ก่อนนะครับ ปิดตาคลิกรูปตาตรงนี้แล้วเปิดภาพตรงนี้ออกมานะครับ เราจะทำการ ทำให้ภาพตรงนี้เป็นฉากหลังอย่างเดียวก่อน เพื่อที่จะเวลาเราปรับตัวแบบของเราเนี่ยมันจะได้ไม่ซ้อนกันนะครับ วิธีการก็คือ Command หรือว่า Control ค้างไว้แล้วก็คลิก ที่ layer ที่เราได้คัดขึ้นมานะครับ มันจะเป็นการสร้าง selection แล้วไปที่คำสั่ง select นะครับ เลือก modify expand นะครับ ขยาย selection ของเราออกมา เอาสัก 30 พิกเซล แล้วกดโอเคนะครับ ขยายขึ้นมาเห็นไหมครับ ตัว selection ที่เราทำไว้เมื่อกี้ มันก็จะขยายล้อมรอบตัวแบบแล้ว แล้วเราจะทำการลบคนตรงนี้ออก โดยใช้คำสั่ง edit นะครับ แล้วก็ไปเลือก content aware fill ตรงนี้ครับ เลือกขึ้นมา content aware fill จะเป็นคำสั่งที่จะทำการลบ ตัวแบบออกโดยโปรแกรมมันจะช่วยคำนวณ แก้ไขพื้นที่ฉากหลังได้นะครับ พอลบเสร็จนะครับ เห็นไหมครับ ฉากหลังหายไปแล้ว เนียนกริบเลย แล้วเรากดโอเค กด Control หรือว่า Command D นะครับ เป็นการยกเลิก selection นะครับ เป็นการ deselect มันอาจจะไม่เนียน 100% แต่ถ้าเมื่อเราเปิดตาตรงนี้ เราจะแทบไม่เห็นความแตกต่างเลย เพราะว่าตัวแบบเนี่ยบังอยู่ ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ไปใช้ Puppet Warp Tool ได้แล้ว โดยให้เราไปเลือกที่ตัวแบบของเรา นะครับ แล้วไปที่ Edit Puppet Warp ทีนี้เราจะเห็นตัวกริดที่เกิดขึ้นกับตัวคนแล้วนะครับ วิธีการใช้งานก็คือให้เราเอาเมาส์ไปจิ้มอย่างที่ผมอธิบายตอนแรก จิ้มปักจุดไปก่อนนะครับ technic การปักจุดคือเรามักจะปักจุดตามข้อต่อต่างๆของคนนะครับ ถ้าผมปัก 2 จุดนะครับ 3 จุดแบบเดิมนะครับ แล้วผมงอแขน เห็นไหมครับ ตัวแขนก็จะงอได้ แต่ ตำแหน่งอื่นๆของภาพก็จะ ถูกขยับได้ด้วยนะครับ ตรงตำแหน่งที่ถูกปักจุดจะเป็นตำแหน่งที่เหมือนกับจุดหมุนนะฮะ ลักษณะเหมือนเราใช้หมุดปักกระดาษบนกระดานนะครับ ปักปักไปแล้วเราเลื่อนกระดาษนะครับ ตัวทั้งกระดาษมันจะโดนผลของการเลื่อนด้วยนะครับ เพราะว่ามันมองว่าทั้งกระดาษมันเป็นแผ่นเดียวกัน ตัวคนก็จะโดนเอฟเฟกต์ของการเลื่อนด้วย ถ้าไม่อยากให้ตัวคนเลื่อน เราจะต้องปัก ตัวหมุดเนี่ยให้ ครบ คือล็อกคนไว้ในตำแหน่งต่างๆก่อนนะครับ ตามข้อต่อต่างๆ ต้องล็อกคนไว้ทั้งหมด แล้วทีนี้เมื่อเราปรับเนี่ย คนจะไม่ขยับละ เห็นไหมครับ อันนี้ผมอาจจะยืดแขนได้นะครับ ตัวขาตรงนี้ปรับให้ตรงครับ ปักเพิ่มยืดขาหน่อย อย่างหมุดตัวนี้นะครับ ถ้าผมอยากจะยกเลิกนะ ให้คลิกขวาที่หมุดนะครับ แล้วก็เลือก delete pin นะครับ ผมปักใหม่ ปักตรงนี้ แล้วก็ปักตรงนี้ ผมกดขาขึ้นมา อย่างนี้ ผมเพิ่มหมุด นะครับ ตัวขาเนี่ยก็ยืดหน่อยนึง ตัวแบบก็ ปรับ แล้วถ้าพอใจนะครับ ให้กดเครื่องหมายถูกตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูก่อนหลังครับ ผมคลิกตาตรงนี้ก่อน ก่อนหลัง เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นการเปลี่ยนโพสต์ของตัวแบบได้ ง่ายๆเร็วๆเลย เราอาจจะเปลี่ยนแบบ Extreme ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลือกเลย อันนี้ผมก็เปลี่ยนเพื่อที่จะทำให้โพสต์ของตัวแบบเนี่ย มันดูดียิ่งขึ้นนะครับ ดูมีโพสต์ที่ถูกใจเรามากยิ่งขึ้น อันนี้ก็คือการใช้เครื่องมือ Puppet Warp นะครับ trick ก็คือเราจะต้อง die cut ตัวแบบหรือว่าจุดสนใจของเราออกมาก่อนนะครับ ต้องแยกจากฉากหลังนะครับ แล้วเราจะ fill ฉากหลังด้วยพื้นหลังของมันนะครับทำ selection แล้วใช้คำสั่ง content aware fill นะครับ หลังจากนั้นไปใช้ Puppet Warp Puppet Warp เนี่ยก็ต้องใช้ด้วยการปักหมุดปักจุดให้มันครบเพื่อที่จะล็อกตัวแบบไว้นะครับ หรือว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนท่าทางของตัวแบบเลยเนี่ย เราก็อาจจะไม่ต้องล็อกตัวแบบก็ได้นะครับ ถ้าปัก 2 จุดเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเป็นจุดหมุน เป็นคล้ายๆไม้กระดก เราก็สามารถเอาไปปรับใช้กับงานของเราได้นะครับ อันนี้คือการใช้เครื่องมือ Puppet Warp นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ technic ในการใช้เครื่องมือ Puppet Warp ในการปรับเปลี่ยนท่าหรือว่าโพสของตัวแบบนะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าถูกใจยังไงก็ช่วยกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับ photohackz ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ